หันแล้วแม่มันก็ได้เงี้ยหม้อพุ่น
สวัสดีครับ สวัสดีจากทุ่งนานครพนมครับ เวลาตอนนี้ประมาณห้าทุ่มกว่า ตอนนี้เรามีเมนูผู้บ่าวไทยบ้านครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งเมนูแซ่บๆเหมือนกันนะครับผมตอนนี้ นี่ครับเชฟ เชฟรี เชฟจากเกาหลี นี่ครับ
กำลัง วันละยำมะม่วงสักอีกสักเมนูหนึง
มียำมะม่วงแล้วก็คั่วเขียด นี่ครับกำลังได้ที่เลยหอม หอมเครื่องแบบสุดยอดเลย กินก็อยู่สองคนครับ อยู่บรรยากาศท้องทุ่งนายามค่ำคืน
อ่า ต่อเลยครับ
นี่ครับ ชมบรรยากาศท้องทุ่งนายามค่ำคืน เผื่อพี่น้องที่อยู่ทางไกลทำงานอยู่ทางไกลคือฮอดบ้านเฮานะครับผม
พอได้เบิกว่า
อืม นี่ฮะ ไปก้านเขียดมาเมื่อกี้นี่เนาะ
เออ
แต่ว่าพอดีเฮาบ่ทันได้ถ่ายครับตอนก้านเขียด
ขนาดได้เขียดมันออกไล่ขนาดเลย
นี่ครับ เครื่องของเฮานี่ฮะกลิ่นแบบสุดยอดเลยครับ เป็นตาแซ่บครับพี่น้องคั่วเขียด
คิดว่าเมื่อดอกสองคนเขียดเป็นพลือมึง
จัดกันสองคนเลยครับมื้อนี้ เวลาตอนนี้ก็ประมาณห้าทุ่มกว่าเกือบเที่ยงคืนนะครับผม
มีฝ้ามันนะหมอเดี๋ยวนี้เร็วเลย
ผู้บ่าวนอนนาครับผม กับแก้มของเฮาครับ
กับแก้วเราข้าวเบิ้งแล้วไหมจะบวกแล้วไหม
นี่ฮะ
ข้าวกันแล้ว
จัดไปแจ่มๆหนึ่งโบก หนึ่งบั้งใหญ่ครับผม
ราคาจีบสาวผู้จัดการ
<laughs> นี่ฮะ อันนี้อาวุธคู่กายนะอันนี้ แล้วก็มียำมะม่วงเพิ่มมาอีก
จากเมนูหนึ่งอีกเมนูหนึ่งเหรอ
เชฟมาจากเกาหลีนะครับนี่ นี่ครับ ดูสเต็ปการสับมะม่วงซะก่อน
จัดให้เต็มสูตรเลยมันเลย ย่าแต่เล่าหมดปะ ไม่เติมมันอยู่โคกพี่ว่าย่านท่านในคลิปวิ่งออกมา นะครับ
สุดยอด เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับ
มะม่วงนะ
เมนูยำมะม่วงครับแล้วก็เมนู คั่วเขียดครับผม น่ากินขนาดเลยครับ สุดยอดเลย บรรยากาศอยู่ทุ่งนา
กับเราข้าวพี่น้องไง
กับ วิสกี้ไว้
มาก้านเขียดพกมาบ้องนึง
<laughs> อืม
มาปิกนิกเนาะ
นี่ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวลองชิมมึงก็ได้ครับ ขอลองชิมก่อน เครื่องเต็มๆครับผม
อืมน้ำลำไย
สุดยอดสุดยอด สุดยอด
ค่าใส่คำเนี่ย คัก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  ถ้าได้รุ่นนี้กับแก้มแล้วมันก็คักแล้วแหละ
ตามด้วยน้ำลำไย ของแท้ เอาเชฟลองชิมมือดูป่ะเนี่ย
คักไหน ซิมแต่น้ำหม้อแล้วว่ะ ผ่านแล้วเครื่องครบแล้วผ่าน อือหือ เอาอีกจะบอกว่าใช่ บอกแล้วข่าว กินแล้วข่าวจีบสาวผู้จัดการ
อร่อย <laughs> เชฟมาจากเกาหลีครับผม
กลางคืน การหนู
ผู้บ่าวไทยบ้านเนาะ ผู้บ่าวไทยบ้านของแท้ครับผม นี่ครับ ไปทำงานอยู่ใส่กัน ขึ้นฮอดบ้านคือเก่า
มันต้องตัดเปรี้ยวได้เพราะมัน
นี่ครับ
ตัดเปรี้ยวได้ใช่ไหม
ตามด้วยยำมะม่วง กับแกล้มของเราสองคนวันนี้
อืม
บรรยากาศแบบ สงบครับอยู่ทุ่งนา
คักคักคัก
สำหรับทุกคนที่โหยหาความสงบ สำหรับพี่ๆน้องๆนะที่ทำงานอยู่ ไกลบ้านเนาะ
อืมมารวดลุงสภาเอง
พวกผมก็มีโอกาสได้กลับมาอยู่บ้านกัน
ลุงสภาได้ฟังคลิปนี้ฮะคั่วเขียดมือนี่ฮะ
นี่ฮะยำมะม่วง ไม่มี ปูม้านะแต่เราใช้ปูนาบ้านเราครับผม นี่ฮะ
ไม่ได้มีข้อขาปู
<laughs>